แน่ พุ้น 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 โอ้ย กูก็ว่ามันเจ้าพ่อเจ้าแม่กูกินหมด
ใกล้มื้อแล้วเด้แม่
โอ้ย ก็มื้ออื่นนี่แหละ สิใกล้จั่งใด
เออ ก็ว่าใกล้นั่นล่ะ เจ้าได้หรือยังเลขนะ
บ่แล้ว บ่ทันได้ใด
เฮ็ดจั่งใดล่ะสิมีเลขซื้อนำเขาล่ะเฮา
โอ้ย ไปหาขอเอาบ่หือเนาะ
เออ สิไปขอบ่องใดล่ะ เขาจั่งสิแม่น จั่งสิได้นำเขา
อันยังว่าวิกใดก็วิกนั่น จักล่ะวิกนี่หามันขังน่ะ
โอ้ย ข่อยก็ไปเบิ่งหลายสำนักแล้วเด้ มันคือบ่มีเลขให้จักเทื่อ โอ้ย เจ้าเข้าในบ้านดีๆ เจ้าพอสิฮู้บ่
ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ถืก
แม่นบ่
ไปหม่องใดก็บ่ถืก
เฮ็ดจั่งใดนอ งวดนี้เฮาจั่งสิอันนี้ได้นอ
งวดนี้เฮาลองไปสนทางพี้เบิ่งเนาะ
สนทางใด
นี่ล่ะ ทางโน้นนี่
โน่น ทางโน้น
โน่นเจ้าแม่
เออ
โน่นเจ้าแม่อีหยังหนอ โอ้ย หลงซื่อมัน เดี๋ยวสิพาไป
ยายอยู่บ่
อันใดล่ะ อันใด
อันนั้นข่อยเข้าในบ้านมา ข่อยได้ยินเขาซาเขาลือแหม
อีหยังอะ
เขาว่านั่นพ่อใหญ่อัน เจ้าพ่ออีหยังอยู่พุ้นท้ายบ้านนั่น อุ้ย ศักดิ์สิทธิ์แฮง ผู้ใดไปขออีหยังก็ได้หมด
บ่ กำลังนั่งชุมนุมกันอยู่นี่ล่ะ
เออ ชุมนุมว่าสิได้เอาหม่องใดเลขมื้ออื่นนี่แหม
โอ้ เจ้าไปเห็นไปได้ยินมาล่ะบ่
แม่น อันเข้าไปในบ้านมา อันเขาเจ้าว่าไผขออีหยังได้หมด
โอ้ย
ลองบ่ถ้าเฮา
มื้ออื่นนี่ได้มันสิออก
เออ มันก็ต้องไปมื้อแลงนี่ตัวมันจังขลังอีแม่
เออ
ไปบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่แล้วนี่
อุ้ย เขาสั่นเตรียม เตรียม เตรียมของ
เอาหยังแน่ เอาหยังไปเซ่นเพิ่นแน่ เพิ่นจักสิอันนี้
โอ้ย เจ้าพ่อนี่ลาวบ่เรื่องมาก
บ่
ขวดน้อยขวดเดียวก็พอ
ขวดน้อยขวดเดียว
เฮ้ย มันสิถูกกี่อย่างอีหยังก็ซ้ำน่ะ
เออ คันมันถูกเนาะแม่เนาะ
เฮ้ย บ่ได้แพงใด
ไป ไปสนะลูก เตรียมของ เตรียมของกันไป แยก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 ไปเตรียมของกัน
ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ มันสิบ่ทันเด้
ไหนล่ะ หม่องใดล่ะ
นี่ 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 นี่ละ เพิ่นว่าอยู่นี่ละ
เอามา มา มา มา
ใส่ละ จะได้เตรียมมาบ่ล่ะแนว
เอ้ย เตรียมแล้วเนาะ ของจังซี่ ของมักคือหยังนี่ตัว
เฮ้ย เอาแม่ใหญ่เป็นคนว่าเด้อ เจ้ามีอีหยัง
เอามานั่งติล่ะ จะมานั่งติล่ะ
เอา ให้แม่ใหญ่เป็นคนว่าเด้อ
โอ้ย น้ำอีหยังล่ะ
เอ้ย เจ้าพ่อเอ้ย
มาพี่ มาพี่ เอา
โอ้ แต่เฮามาตั้งแต่อันเหล้าขวดเนาะ
เออ
กับนิ้วมือเฮาหานี่
เอานี่แป้งมาพร้อม
โอ้
มานั่งดีๆ เฮาสิบ่หมานได้นี่
ไผสิเป็นคนขอเนาะ
เอ้ย นี่ล่ะหม่องเพิ่นซาเพิ่นลือ
โอ้
แต่ว่าเจ้าเป็นผู้เว้าเด้อ
เอานบ นบ นบ
โอ้ย สาธุเด้อเจ้าพ่อ เขาซาเขาลือว่าหม่องนี้นี่มันขลังเลยหม่องนี้ โอ้ย ให้เด็ดๆ อีกแน่เด้องวดนี้เด้อ โอ้ย อยากได้หยังก็สิหามาให้ดอก
อะ สามโตตรงๆ เลยเด้อ
เออ เว้าซอยกันนั่นติล่ะ
นั่นล่ะ มื้ออื่นนั่นแหม สามโตตรงๆ เด้อเจ้าพ่อ
ให้มันหมานเด้อ มันหมาน ให้มันหมาน
หมาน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 เด้อ
อุ้ย นี่ล่ะเพิ่น
จังใดก็แม่นแท้ละบาดนี้
เออ เอ้า แม่ใหญ่ เจ้าพ่อคือสิ อุ้ย เพิ่นรับทราบเฮาเว้าได้นี่ เห็นบ่
นั่น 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 เพิ่นรับทราบแล้ว บกแล้ว บกแล้ว
เจ้าเบิ่งติล่ะ นั่น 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 มันบกลงบักหลายหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ย คือศักดิ์สิทธิ์แฮงแท้บาดนี้
ศักดิ์สิทธิ์แท้ บ่ทันได้เฮ็ด
โอ้ย บ่ทันได้ยินได้เล่นให้อยู่ เอาแล้ว
ออกมาสันแดงเลยบ่
ขอใหม่ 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 ขอใหม่
โอ้
นบอีก นบอีก ค่าเราให้อีก
เอาตัวใดหนอ
สาธุ
เบิ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่ ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง คัน คัน คัน
เอาแป้งทานำบ่
ทากะทาติละ ทาใส่
เอา เจ้าลองเฮ็ด เจ้าเป็นผู้เฮ็ด เจ้าเฮ็ดเป็น ทา ทา ทาให้เจ้าพ่อ บ่ได้ทาเจ้า
โอ้ย จักแล้วเด้อ แป้งทาเนาะ
บ่แม่น ทาให้เจ้าพ่อไป
โอ้ย
โอ้ย
เว้าแล้วว่าแป้งทา
นั่น เฮ็ดหยังนั่น
แน่
พุ้น พุ้น
โอ้ย กูก็ว่ามันเจ้าพ่อเจ้าแม่กูกินหมด เพิ่นแม่น โอ้ย เอียนนี่ มาสั่งให้เป็นเอาแท้
ของมักเนาะ
โอ้
เนี่ยเอาอันนี้มาเซ็นข่อยก็มัก
บ่มีสิได้เด้อ สามโตตรงกูนี่ โอ้ยเนาะ
โอ้
เมาละล่ะ เมาแทนเจ้าพ่อละบาดนี้ โอ้ย
นั่น จังให้หลายนั่น ฮิละไปเด้อ แนวนี้เด้อ
โอ้
ผู้บอกให้ทานี่ก็ว่าจะไปทาเอาเลข โอ้ย
โอ้ย แต่แม่นเนาะ บ่ได้ดอก
หนีแม่มันดอก เราก็ลักกินหมด